สวัสดีครับมาเจอกันอีกคลิปต่อมานะครับ หลังจากที่เราทำภารกิจแจ็คดอเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เปิด talent พรสวรรค์นะครับ
เปิด talent พรสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้ดูพรสวรรค์นิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงเลือกก่อน ก็อันนี้ที่ค้างไว้ตอนคลิปที่แล้วคือเราก็อัพพวกพรสวรรค์ต่างๆซึ่งพรสวรรค์เนี่ยดูแล้วมันมีประโยชน์หลายอย่างนะไม่ว่าจะเรื่องการต่อสู้การใช้พวกคาถาต่างๆให้แบบมันรุนแรงขึ้นมันดีขึ้นอัปเกรดอะคาถาพื้นฐานเราอัปเกรดทุกอย่าง
ครับผม ใช่ ก็เลือกแล้วกันว่าใครจะอัปเกรดอะไรอย่างเราเนี้ยเลือกคาถามาเลือก quick slot มาอะไรพวกนี้นะครับก็คือเมื่อทำ quest Jackdaw เสร็จแล้วก็จะได้ปลดล็อกพรสวรรค์แล้ว แต้มที่ได้เนี่ยมาจากเลเวลของเราเมื่อเราอัพเลเวลปุ๊บก็จะได้มา1
ใช่
point นั่นเองนะครับผมโอเค
ใช่ ก็อย่างที่ยอบอกคือเวลาอัพก็ต้องดูดีๆนิดนึง
ฮะ
เราอย่าไปคนละสายแบบฉีกไปมากอะไรเงี้ยบางคนอยากได้ความเสถียรดีทุกอย่างแต่ว่าไม่เก่งสักอย่างของเราไปสายต่อสู้เลยเพราะเรารู้สึกว่าเราตายบ่อยตอนโจมตี
balance นะครับ
วันนี้เราก็จะมาเข้าคลาสที่เรารอคอยกันมานานคนอื่นก็บอกเขา4ชั่วโมงได้แล้วนะเราเล่นกันซัดมา11ชั่วโมง
ครับผม
เราจะได้ไม่กวาดแล้วคราวนี้เรามา quest ชั้นเรียนของชั้นบินบ้างดีกว่า
ครับผมเป็นนักเรียนการบินนะฮะตอนนี้ โอเค
มาแล้วครับเดี๋ยวเราใส่ชุดแอร์มาเลยลากกระเป๋า
พามสวัสดีค่ะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไป ตาม quest นะฮะก็น่าจะอยู่ในปราสาทนี่แหละแล้วงงมากเลยนะจากแจ็คดอที่อยู่ในป่าลึก
อยู่ดีมาโผล่ในฮอกวอตส์เลย
มาไว
ตอนจบคลิปเอ้ามาฮอกวอตส์เลยเหรอวะ
ไม่ต้องเสียเวลาเลย
นะ
พอเราจบ quest แจ็คดอแล้วเราจะได้เปิด
เฮ้ย
quest ของอาจารย์ชาร์ปด้วย
นี่
นะครับผม
นี่ได้ของมาโผล่ของ มังกรหลับครับรูปปั้นมังกรหลับ คำขวัญฮอกวอตส์ Draco Dormiens Nequem อ่านไม่ออก แปลว่าอย่าจี้มังกรหลับโชคดีมังกรหลับอยู่ทำจากหินไม่มีวันตื่นอาจจะจี้ไม่ได้ผลอะไร
นะครับ
มีผีวิ่งมา
ก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆก็แนะนำให้ทำ quest หลักก่อน นะฮะ quest ย่อยนะค่อย
เพราะว่ามันจะไปติดอย่างที่เราลองกันแล้วก็คือสมมติถ้าไหนเราไม่ทำเนี่ยทำ quest ย่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะย้อนกลับมาให้เราบังคับเราทำ quest หลักอยู่ดีนะ
ใช่เพราะอย่าง quest แจ็คดอเนี่ยเห็นชัดเจนว่า <laughs> เราก็ต้องไปเรียนเวทเพิ่มก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาทำแจ็คดอ
ใช่ไม่งั้นก็ไม่จบสักที
นะฮะ
ผีเต็มเลย วันนี้วันอะไรเอ้ย
Revelio.
เฮ้ย
หนังสือ
Accio.
เอา
กา
เพิ่มค่าประสบการณ์เราไปนะฮะ
เฮ้ย หยุดชะงักก็ตกใจ
ตกใจนะเครื่องเราช็อตนิดนึงนะฮะ
ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย
Revelio.
เหมือนได้ยินเสียงอะไรอยู่ดีมันปิ้งปิ้งใส่ตรงนี้ อย่านะอย่าบอกนะมี
เงย
quest แฝงอ้าวบิน
บินหนีไป
หนีไปแล้ว
เราเข้าตามออกตอกตามประตูกันดีกว่าครับผม
ทางนี้ มันกลางคืนอยู่เลยอ่ะ นี่ก็ยังมีเด็กขยันฝึกอยู่นะ
เออ อ่า แหมพอรู้ว่าเราจะมาทำ quest ไม้กวาดเนี่ยขี่โชว์
ขี่โชว์
เผลอๆกลางวันเราต้องมาเนี่ยมาขี่ทดสอบตรงนี้แหละ
นี่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลยนะ quest เนี่ย
เอ อ
สงสัยต้องรอ นี่ไงรอให้เป็นกลางวันก่อน
หรือเปล่า
นี่ไงเห็นเช้าไงหลับรอเลยนอนสนามหญ้ารอเลยเด็กบ้านนี้
อ่า
เรียบร้อยเริ่มภารกิจกัน
Everybody grab a broom and we shall get started.
ทุกคนคว้าไม้กวาดแล้วมาเริ่มกันเลย
โย่
ดูศาสตราจารย์ที่สอนขี่ไม้กวาดนะครับเป็นใครครับ
Mr.
เซอร์ไพรส์ครับเป็น Harry Potter มาสอนให้เออ
Clopton, your attention, please.
คุณครอปตันโปรด ฟัง
Sorry, Madam Kagawa.
ขออภัยมาดามโคกาวะทุกคนยินดีต้อนรับ
Everyone, please welcome a new student to our flying
นักเรียน ใหม่สู่คลาส Flying Class ของเรา
อ่า
class.
ยินดี ต้อนรับ
The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick
สวัสดี เป้าหมาย วันนี้คือการเตือนพวกคุณทุกคนว่าบังคับด้ามไม้กวาดอย่างปลอดภัยทำ
safely,
อย่างไรเนื่องด้วยการบินด้วยไม้กวาดเป็น
as broom flight is, first and foremost, a means of transportation.
วิธีขนส่งอันดับแรกและสำคัญที่สุด
This, I fear, some of you have forgotten.
ฉันเกรงว่า พวกคุณบางคนจะลืม
อ่า
Diving, rolling, and loop-de-loops will not be taught or in fact tolerated in this class.
จะไม่มีการสอน ดำน้ำกลิ้งตัว และ ลวน ช้ำ อันที่จริงชั้น เรียนนี้ได้รับการยอมรับว่าเราจะปล่อยผู้เล่นควิดดิชมืออาชีพอย่าง
We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu.
โทโยฮาชิโอ้โห
Not a fan, I take it?
ไม่ใช่แฟนฉันรับมันอ้าว
Now,
อ้าว
งง
let's see how well everyone
อะไรนะ ซับซ้อนเหลือเกิน
มาดูกันดีกว่าทุกคน
kept up with their practice over the summer holidays.
ฝึกฝนกัน อย่างไรวันหยุดช่วงฤดูร้อนเนี่ย
For those who need a refresher,
สำหรับผู้ที่ ต้องการความสดชื่นให้ก้าวขึ้นที่
step up to your broom, say up
ไม้กวาดพูดขึ้นว่าอัพ
firmly and clearly,
อย่างมั่นคงและ ชัดเจนจากนั้นเ
then kick your leg over
ตะขาแล้วก็ ทิ้งน้ำหนักลง
and rest your weight on the seat.
ที่นั่งเหมือนฝึกขี่จักรยานนะ
เออ
พูดเราไม่เข้าใจหรอกทำยังไงเอาลองดู มาแล้ว
Thank you.
thank you
Now,
เขาเป็น คนญี่ปุ่นอ่ะเขาชื่อมาดาม
your turn.
เออ
โคกาวะเป็นแม่มดญี่ปุ่น
Up.
อ่า
Up, you stupid ratty school broom!
เอ้าทุกคนอัพ
อึ๊บ ฮึบขึ้น อ่า
เอา ขึ้นอ๋อ โอ้โห
โอ้ย
งงนึกว่าให้กด เรียบร้อยครับ
One leg over, so there's a leg on each side.
วางขาข้างหนึ่งไว้เพื่อให้มีน้ำหนัก อันนี้เหมือน เรา
None of that side saddle nonsense.
คอมมานโดเดียว
A
เออ
คอมมานโดเดียว
gust of wind will throw you right off.
วางขาขึ้นทุกคนเอาขึ้น เอาแล้วเลิกลักเลยหน้าตาเลิกลักเลย
ฮึบ โอ้ยแล้วไม่มีอาด้วยเจ็บไหมนะ
โอ้โหลำบาก
And if you hear my whistle while you're in flight,
เราจะ วางพาดไป ข้างขวาหรือ ข้างซ้ายดีครับเนี่ย
เออ
ศาสตราจารย์
ground yourself at once.
เข้ากลางลำนี่ก็แบบจุกนะ
โอ้ไม่ไหว
จุกจุกนะ
พาดไว้แบ่งซ้ายขวาให้เท่ากันโอ้นี่พุ่งเข้าไป
Good. Now, for your first
นะเป็นแบบ
อ๋
lesson,
สลาลมนะครับ ผม
fly through each ring in the courtyard.
อ เอาช้าๆก่อน
เข้าไ
Do take care.
ช้าๆก่อน
ป
The brooms are school property.
This is brilliant.
โอ้
I want them returned
ทางนั้นทางนั้นทางนั้น
This'll take some getting used to.
in one piece.
อ๋อ
Good grip.
จับทันมือไหม
เออ
เรียบร้อย ขี่ช้าๆไม่มีอะไร
Well done.
โอ้ยทำได้ ดีตอนนี้คุณคุ้นเคยไม้กวาดแล้วมาดูกัน
Now that you're acclimatized to your broom,
ว่า
let's see how well you manage with a more advanced
ออกกำลังกาย ขั้นสูงดีแค่ไหน
อ่า
exercise, shall we?
ขั้นสูงนะครับ ข้างหลังนี้เป็นสนามควิดดิชด้วยให้เห็นเงาข้างหลัง ขั้นสูงคือสูงยังไงเดี๋ยวก่อน
นี่ไงถือ
This next set of rings will take you around the ground.
อะไรเนี่ยความเร็วการบินสลับ
อ๋อกด R เร็วขึ้นอ๋อ
โอ้ยสิ่งสิเออ
What a view!
โอ้
ลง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 
โอวา เดี๋ยวลงไง
Hello.
ก่อนเดี๋ยว
ล
Nice day for a flight.
งลุงลงลุงลง
อ๋อเอาไปเอาพลาดว่ะ
เอา
เออ
The old boathouse.
ทางไหนเดี๋ยว
Wish you could have experienced
เลี้ย
เอ้
crossing the lake as a
ว
ย
first year.
ลงล่างลุง
ยากอยู่นะเนี่ย งง แหมดู speed แล้วก่อน
ฝ่าขึ้นมาโล
แวบ พอบังคับคล่องๆก็สนุกดีนะ เราจะได้เห็นฮอกวอตส์ในมุมจากมุมสูงบ้างแล้วคันนี้
ไปอ้อมเสาฮะซิ่งอ๋อหนูมียิงในโต๊ะเนี่ยอ๋อ
อ๋อ กดบูทกดบูท
ปักปักล่วง
เออ
โอ้ยเพื่อนปาดหน้าว่ะ
เออ
ลงไว้เฉียดน้ำบ้างโอ้
Whoa!
โ
Our aquatic
ดูจะนะ
ห
resident likes to make an appearance once in a
บอก
เว้
โว้
while.
ย
ย
ได้ feel มาก ถ้าเป็น VR นะจะสนุกมาก
นะ
That wasn't too bad.
ไป ดีเขาไม่จับเวลาตายนะ
เรียบร้อยไม่เหลือ
เอ้ย
พอบังคับเร็วๆก็งงทิศเหมือนกันนะ
อ้าวผ่านเฉย
เอาผ่านว่ะ
ผ่านเฉย
ชนก็ได้เหรอวะ แต่งหน่อยแต่งหน่อย
Ha! Good.
เลี้ยงคันเร่งไว้อ้าว
I've got this.
ไปครับไปครับนี่เข้าป่าไปเรื่อยนะฮะได้ ชมทิวทัศน์
Oh, well done!
กันรอบๆ
เออ
Have a moment?
เลย
เรียบร้อยโอ้โห
สุดยอด
ได้เห็นฮอกวอตส์ในมุมอีกมุมหนึ่ง เออหน้าตาเมาไม้กวาด
I say, I watched you fly through
<laughs> คือ แบบน่าจะ
<laughs> พูด เลยเฝ้าดู
those rings.
มันวงแหวนแล้ว
You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough.
นั้นดูเหมือนว่าคุณจะจัดการ กับไม้กวาด ที่ ได้เต็มได้ดี นะ
I'd imagine you're ready for something a bit
ต้องมาแข่งกันนี่เห รอ
เอาเว้ยตรงไหนต้องแข่งกันนะ
more challenging. But I'm getting ahead of myself.
มา กำลังจะก้าวไปข้างหน้า
We haven't properly met.
เราไม่ได้พบ กันอย่างถูกต้องที่เอเวอเรสต์
I'm Everett Clopton.
คอปตัน
Am I right in suspecting that a Hufflepuff like you might be interested in some high-flying fun?
ฉันคิดถูกไหมว่า ฮัฟเฟิลพัฟอย่าง คุณเนี่ย อาจจะสน ใจความสนุกบนที่สูง
นั่นไง
อ่ะฉันชอบแล้วกัน
เราจะไม่เดือดร้อนเหรอไม่บอกวันนี้อะพี่
ปฏิเสธไม่ ได้เลยสิ่งที่คุณจะมีอยู่ใน
What did you have in mind?
ใจนะ
A bit of a detour, so to speak.
การอ้อม เล็กน้อยเพื่อที่จะพูดแหมเรา พูดอ้อมค้อมไม่เป็นเลยนะ
Follow me.
มาเลยบินตามฉันเลย
The tour is about to begin.
เขาอยู่ไหนก่อนเดี๋ยว ก่อน
Follow closely now.
มันต้องไปติดจุดเหลืองๆ เปล่าติดตาม
Right now, we're flying over the Transfiguration
อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
ไหนวะเนี่ย
Courtyard.
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
Lovely as ever.
โอ้ย
โอ้มึน
เจอที่แคบเข้าไปไหนวะเนี่ย
ขวาขวาขวา นั่นเนี่ยตามลูกศร ไปเลย
Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today.
ลงล่าง ลงล่าง ตามไป
อ๋อ
อันนี้ก็ขับซิ่งเหลือเกิน
โอ้โหโห
ติดตามมันลงไปลง
โอ้
ขึ้น
อย่างงงอ่ะ
Nice to get above it all, isn't it?
คือมันจะขึ้นหรือจะลงเอาไง เฮ้ยอยู่ไหนวะ
แม่งซิ่งแม่ง ซิ่ง
Ahead of the gardens, the
โอ้โห
โอ้โห
Hufflepuff common room windows just peek out.
ดูบังคับยากพอตัวนะฮะ
Bit claustrophobic for my taste.
เออ งงทิศทางอยู่นิดนึง
How is Everett flying so quickly?
มันเหมือนจะแบบ ว่าบังคับแบบ ซ้ายแล้วขวาซ้ายแล้วขวาอะไรเงี้ย
Here's something handy to know.
ต้องใช้เวลา สักพักในการคุ้นเคย
Lean forward for a burst of speed.
ล
จะเหมือนเล่น FPS หน่อยๆ
ง
Helpful if you need to escape a tricky situation.
ไปที่เกาะนะเกาะกลางระเบิดความเร็วกด L R L T
โอ
โอ้ยยิงบูทยิง
้
บูท
Now that's more like it.
กดในโตนะ ฮะ
You sure you're not part hippogriff?
1/4 ไมล์นะครับ
There's the famous bridge.
มัน จะได้อยู่แป๊บหนึ่ง
Think of all the magic holding
กดในโตได้อยู่แป๊บ หนึ่ง
นี่ไงมันจะหมดไงพี่มี
it up.
หลอดอยู่
I mean,
อ๋อมีหลอด อยู่
มีหลอดในโตอยู่
look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it?
ไปเลยดอม1/4 ไมล์
Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett.
พาไปไหน อ่ะ ลวงเรามาฆ่าอีกแล้วปะเนี่ย
เหมือนตั้งใจว่าเราจะให้เราเห็นแบบว่ามุมสูงๆของวิวของเกมแหละดูทรงแล้วแบบว่าก็จะอวดแหละ
ขายของหน่อยอะไรอย่างงี้
การที่เราทำเกมแล้วให้เห็นแต่มุม close up แล้วอยู่ดีก็ให้เห็นภาพกว้างของปราสาทเห็นอะไรเงี้ยมันก็แบบ มันก็ไอเดียดีนะของเกมเนี่ยสำหรับเกมเนี่ย
โอ้โหซิ่งมาไหนเนี่ย ลงแล้วมันลงแล้วมัน land มันเหมือนจะ landing
Might be the end of this class.
landing แล้ว
Better hurry and hand in our brooms.
เรียบร้อย
แวบเอายังไม่ถึงยังไม่ถึง
Dismount here.
นี่
ถึงแล้ว
จอดลงขึ้นก็กดลงพี่ป่ะ
อ๋อ
ลงจากหลังม้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะขอทำความเข้าใจหน่อย
สิ่งเข้าแง่
เข้าแง่นะ ว้าวระเบิดความเร็ว LT ถือสลับความเร็ว อ๋ออันนี้คือสลับความเร็ว
ไปที่จุดครับ
แล้วก็กด
drop ครับผม กด R ลงครับผม
ลง อ๋อลงได้เลย อ้าวไม่ลงว่ะ
กด R กด R
มัน R ลงนะ คุณไม่สามารถเข้าไปในขณะขี่ไม้กวาดนะ เอ๊ะเมื่อกี้อะไรอ๋อ B สิลงอย่าง B
อ้าว B หรือ R
B สิ
B อ๋อ
แล้วก็พยายามกด R ทำไมไม่ลงวะ
มองไกลๆเหมือนตัว R
And where have you two been?
ตาไม่ดี
สองคนจะไปไหนเมื่อกี้เห็นนะ
Oh, hello, Professor.
ไม่ได้ไปไหน นี่
We were trying to get a bit of extra practice in.
สวัสดีครับเรา เป็นครอบครัวของ
Hefty points will be taken from each of you for not following my
โท เลโต้นะครับ
<laughs>
instructions.
ถูกหักคะแนนเรียบร้อย
Mr. Clopton,
1/4 ไมล์นะอาจารย์
I'm disappointed in you.
เข้าใจปะเนี่ย
You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom, the proper respect.
อาจารย์ ครับ
But, Professor...
Enough.
เรียบร้อยครับโดนดุนี่แหละ
Class is finished for the day.
จบคลาสแล้ววันนี้
เยี่ยม
เป็นไงล่ะ
เซ็งเลย เซ็ง
As for you,
เป็นไงล่ะ
เลยหน้าเซ็งเลย
พอ
you do well to use better judgment in the future.
สำหรับคุณควรใช้วิจารณญาณให้ดีกว่านี้นะ
ครับครับ
Chin up.
ครับ
มันเป็นการ บินที่ค่อนข้างดี
That was some rather good flying.
ครูแอบชม ทำได้ดีมาก
จ้า เฮ้ยโดนหักคะแนน
คะแนนตบหัวแล้วรูปหลังอะ
Sorry about that business with Kogawa, but you have to admit those views were worth it.
ฉันไม่เสียใจเลย
หนึ่งครั้งตรงนี้ดี ขออภัยเกี่ยวกับธุรกิจนั้นอ๋อเดี๋ยวสิ่งที่ทำเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่เป็นไร หวังว่าเราจะไม่มีปัญหานะ
คือความหมายของ business อ่ะจริงๆแล้วมันไม่แปลว่าธุรกิจมันแปลว่าเรื่องส่วนตัว
เรื่องที่ทำเมื่อกี้เรื่องที่ทำเมื่อกี้
เรื่องที่ทำเมื่อกี้ มันเป็นศัพท์นะฮะ
โชคไม่ดีคิดว่าเธอไม่คิดว่าเธอจะเห็น
It's no matter.
เราแต่ไม่เป็นไร
You seem at home on a broom.
ดูเหมือนว่าอยู่ บนไม้กวาดแล้ว
Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda.
พนันได้เลยว่าคุณ มีนางแบบสุดเก๋คุณคงบินวนรอบๆเมลด้าได้
She's Kogawa's favorite.
เฮ้ย มีชื่อตัวละครใหม่เมลด้า
I could show her a thing or two if I had my own broom.
ฉันสามารถให้เธอดู ได้สองสามอย่างถ้า
Hate having to return the school broom after class.
ฉันมีไม้กวาดของตัวเอง เกลียดที่ต้องคืน ไม้กวาด
Perhaps I have to purchase a broom then.
If you can, you should.
บางทีฉันจะซื้อไม้กวาด เอ้ยมีตังค์แล้ว
รวยเรามี เงินเยอะไง
Wish I could.
ซื้อไม้กวาดได้
I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade.
ฉันจะซื้อ ไม้กวาด ยี่ห้อดูคาติ
He's always looking to test new models.
แนะนำไปแอบบี้วิกกี้สปินวิทฮอก มีดมีร้านขาย
I'll keep an eye out for you in the sky.
ไม้กวาด ฉันจะเฝ้ามองคุณบนท้องฟ้า
โอเค
เฮ้ยมี
อันนี้
quest ให้เราไปใช้เงินว่ะ
จ้าเสร็จสมบูรณ์นะครับก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้สั้นหน่อย
จบภารกิจชั้นบินพอดี สั้นหน่อยแต่ได้ไม้กวาดไปแล้วล่ะดีใจ
นะฮะเพื่อ ใช่เพื่อในการจบ quest การขี่ไม้กวาดนั่นเองแปลว่าคุณจะได้ ไม้กวาด เนี่ยคุณต้องไปที่ฮอก
I wish I could afford my own broom
มีด ไปซื้อ ไม้กวาดมา
instead of using my brother's hand-me-downs.
มันซื้อได้เลยใช่ไหมเนี่ย มันเหมือนต้องไปซื้อนะ
ใช่นะครับก็ตามที่เขาแนะนำไง
I've not forgotten about our library adventure.
แล้ว เมื่อเสร็จปุ๊บนี่ quest ใหม่ขึ้นมาเลยเซบาสเตียโซโล่ขึ้นมา
How did you fare?
ให้ทำทันที
You're keen for some
นะครับ
illicit spell practice.
โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว
Meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom.
คลิปหน้า เราจะพาไป เจอกับ quest อะไรเดี๋ยวฝากติดตามกัน
I know a discreet place near there.
จ้ะ
โอเคครับผม
ครับผม
วันนี้ก็แค่นี้ละกัน
จ้า